แม้กำแพงที่แข็งแกร่งที่สุดก็ถูกสร้างจากอิฐทีละก้อน เช่นเดียวกับกำแพงในใจที่ขวางกั้นความสุขของเรา มันก็ถูกสร้างขึ้นจากทีละนิสัย ทีละความคิด จนกลายเป็นข้อจำกัดที่เรามองไม่เห็น เนื้อหานี้จะพาคุณสำรวจสิบนิสัยขวางทางความสุข ที่มักซ่อนตัวในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่การจมอยู่กับความคิดแง่ลบ การบ่นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ ไปจนถึงการพยายามควบคุมทุกอย่างรอบตัว พร้อมกับวิธีรื้อถอนกำแพงเหล่านี้ ด้วยปัญญาจากพุทธศาสนา ที่สอนวิธีสร้างความแข็งแกร่งภายในใจอย่างยั่งยืน มาเริ่มต้นรื้อถอนกำแพงที่ขวางกั้นความสุขในชีวิตคุณไปด้วยกัน และสร้างเส้นทางใหม่สู่ชีวิตที่โปร่งเบา และเป็นอิสระกว่าที่เคย หนึ่ง ชอบคิดแง่ลบ การติดกับดักความคิดแง่ลบเป็นเหมือนการใส่แว่นดำตลอดเวลา แม้ในวันที่แดดจ้าทุกอย่างก็ยังดูมืดมนไปหมด เมื่อเราจดจ่อแต่สิ่งที่ผิดพลาด เราจะพลาดโอกาสที่จะเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นรอบตัว ความคิดแง่ลบนี้กลายเป็นกำแพงกั้นไม่ให้เราก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย เพราะเรามักด่วนตัดสินไว้ก่อนแล้วว่าสิ่งใหม่ๆ จะนำมาซึ่งความล้มเหลว ทำให้เราพลาดโอกาสในการเติบโตและพัฒนาตนเอง อย่างไรก็ตาม พุทธปัญญาได้เสนอแนวทางที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังในการก้าวข้ามกับดักนี้ นั่นคือการฝึกสติ ซึ่งหมายถึงการเฝ้าสังเกตความคิดของเรา โดยไม่ตัดสินหรือประเมินค่า เปรียบเสมือนการนั่งมองเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าไป เมื่อความคิดด้านลบแวบเข้ามา เราสามารถรับรู้มัน และเลือกที่จะปล่อยให้มันผ่านไป แล้วหันไปจดจ่อกับสิ่งที่เป็นบวกแทน นอกจากนี้ หลักพุทธศาสนายังแนะนำให้เราฝึกเมตตาภาวนา ด้วยการส่งความปรารถนาดีให้ทั้งตัวเองและผู้อื่น การฝึกเช่นนี้เปรียบเสมือนการเปิดไฟในห้องมืด ทำให้ทุกอย่างสว่างและชัดเจนขึ้น เมื่อเราฝึกมองโลกด้วยเมตตาเราจะเห็นว่าความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต การก้าวพ้นจากกับดักความคิดแง่ลบจึงเป็นกระบวนการ ที่ต้องอาศัยทั้งความอดทน และการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ แต่ด้วยการนำหลักพุทธปัญญามาประยุกต์ใช้ เราจะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น จากการมองโลกผ่านแว่นดำ สู่การเห็นโลกตามความเป็นจริงที่เต็มไปด้วยโอกาสและความหวัง สอง ชอบบ่นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ การบ่นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้นั้นเปรียบเสมือนการถือถ่านร้อนไว้ในมือ มีแต่เราเท่านั้นที่ถูกเผาและได้รับความทุกข์ ในชีวิตประจำวัน เราอาจพบว่าตัวเองใช้เวลาไปกับการบ่นเรื่องต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่ร้อนเกินไป หรือหนาวเกินไป การจราจรที่ติดขัด หรือพฤติกรรมของผู้อื่นที่ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง แต่เมื่อพิจารณาให้ดีแล้ว การบ่นเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้จริงหรือ คำตอบคือ แทบจะไม่ได้อะไรเลย นอกจากทำให้ตัวเราเองรู้สึกแย่ลง พุทธศาสนาได้มอบแนวทางในการรับมือกับสถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ ผ่านหลักคำสอนเรื่องการยอมรับความไม่เที่ยง เพราะทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีอะไรคงทนถาวร รวมถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากที่เรากำลังเผชิญอยู่ ซึ่งแนวคิดนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เรายอมจำนนต่อสถานการณ์ แต่เป็นการสอนให้เลือกที่จะมองหาโอกาส และความเป็นไปได้ใหม่ๆในทุกสถานการณ์แทน การหยุดบ่นและหันมาใส่ใจกับสิ่งที่เราสามารถควบคุมและเปลี่ยนแปลงได้จริง จะทำให้เรารู้สึกมีพลังและเป็นบวกมากขึ้น เพราะเราได้นำพลังงานที่เคยสูญเสียไปกับการบ่น มาใช้ในการลงมือทำสิ่งที่สร้างสรรค์และมีความหมาย การเปลี่ยนแปลงนี้อาจเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่นแทนที่จะบ่นว่ารถติด เราอาจใช้เวลานั้นในการฟังรายการที่ให้ความรู้ หรือวางแผนการทำงานในวันนั้นแทน ท้ายที่สุด เมื่อเราเข้าใจและยอมรับธรรมชาติของความเปลี่ยนแปลง เราจะสามารถรับมือกับอุปสรรคต่างๆได้อย่างมีสติและสร้างสรรค์มากขึ้น นำไปสู่ชีวิตที่มีความสุขและสงบมากขึ้นอย่างแท้จริง สาม ชอบเก็บกด การเก็บความคิดและความรู้สึกไว้ภายในใจ เปรียบเสมือนการมีหีบสมบัติล้ำค่าแต่ไม่เคยกล้าเปิดมันออกมา คนจำนวนมากเลือกที่จะเก็บงำความรู้สึกไว้เพียงลำพัง ด้วยความกลัวว่าจะถูกตัดสินหรือถูกปฏิเสธจากผู้อื่น ความกลัวนี้อาจมาจากประสบการณ์ในอดีตที่เคยเปิดใจแล้วได้รับความเจ็บปวด หรือการถูกสอนมาว่าการแสดงความรู้สึกเป็นเรื่องไม่เหมาะสม แต่การเก็บทุกอย่างไว้ภายในเป็นเวลานาน มักนำไปสู่ความเครียดสะสมและความรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง พุทธศาสนาได้เสนอแนวทางที่สมดุลผ่านหลัก สัมมาวาจาหรือการพูดชอบซึ่งเน้นการสื่อสารด้วยความจริงใจและเมตตา แนวทางนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเปิดเผยทุกความคิดและความรู้สึกที่มี แต่สนับสนุนให้เราเลือกแบ่งปันสิ่งที่สำคัญและจำเป็นอย่างเหมาะสม การสื่อสารด้วยสัมมาวาจาจึงเป็นเหมือนการค่อยๆเปิดหน้าต่างในห้องที่อับทึบ ทำให้อากาศบริสุทธิ์สามารถไหลเวียนเข้ามาได้ ช่วยให้จิตใจโปร่งเบาขึ้น การเรียนรู้ที่จะสื่อสารความรู้สึกอย่างเหมาะสม เป็นทักษะที่ต้องอาศัยการฝึกฝน เราอาจเริ่มจากการแบ่งปันกับคนที่ไว้ใจได้ หรือเขียนบันทึกความรู้สึกของตัวเอง การค่อยๆเปิดใจแบ่งปัน จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและจริงใจกับผู้อื่น จะนำเราไปสู่การเยียวยา และการเติบโตทางจิตใจ มีความกล้ามากขึ้นที่จะเปิดใจ และค้นพบว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นได้ เมื่อเราให้โอกาสตัวเองและผู้อื่นได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของกันและกัน สี่ ชอบโทษผู้อื่น เมื่อใดก็ตามที่เราเลือกที่จะโทษผู้อื่น ก็เท่ากับว่าเรากำลังสละอำนาจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองให้กับผู้อื่น ทำให้เรารู้สึกหมดหนทาง และไร้พลังที่จะแก้ไขสถานการณ์ ซึ่งนั่นขัดกับหลักสัจธรรมในทางพุทธศาสนา ที่ว่าด้วยกรรม เป็นผลมาจากการกระทำ ดังนั้นผลลัพธ์และประสบการณ์ในชีวิตของเรา ที่อยากจะให้ดีหรืออยากจะให้ร้าย เราสามารถกระทำและตัดสินใจเลือกได้ทั้งสิ้น อย่างไรก็ตาม การรับผิดชอบต่อชีวิตตนเองไม่ได้หมายความว่าเราต้องโทษหรือตำหนิตัวเอง แต่หมายถึงการตระหนักว่า เรามีพลังและความสามารถที่จะเลือกทำสิ่งที่แตกต่างออกไป เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีกว่าในชีวิต เมื่อเราเริ่มหยุดโทษผู้อื่น เราจะพบว่าพลังงานที่เคยสูญเสียไปกับการหาคนผิดนั้น สามารถนำมาใช้ในการคิดหาทางออก และแก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ การเปลี่ยนแปลงมุมมองเช่นนี้ ทำให้เราเห็นโอกาสและทางเลือกใหม่ๆ ที่เราอาจมองข้ามไปเมื่อครั้งที่ยังจมอยู่กับการโทษคนอื่น การก้าวข้ามพ้นจากวงจรการโทษผู้อื่น จึงเป็นก้าวสำคัญสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณ เมื่อเราเริ่มมองเห็นว่าทุกสถานการณ์ในชีวิต ล้วนเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เราจะพบว่าตัวเรานั้นมีพลังมากกว่าที่คิด ในการสร้างการเปลี่ยนแปลง และนำพาชีวิตไปสู่ทิศทางที่ปรารถนา ห้า ชอบฝันเลื่อนลอย การฝันกลางวันและจินตนาการถึงอนาคตที่สวยงามเป็นเรื่องที่น่าเพลิดเพลิน และสร้างแรงบันดาลใจ แต่การหมกมุ่นอยู่กับจินตนาการ โดยไม่ลงมือทำนั้นเปรียบเสมือนการสร้างปราสาทในอากาศ แม้จะสวยงามตระการตา แต่ไม่มีรากฐานที่มั่นคงให้ดำรงอยู่ได้จริง สิ่งที่แยกความแตกต่างระหว่างความฝันกับความจริง คือการมีขั้นตอนปฏิบัติที่ชัดเจน และเป็นรูปธรรมที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ พุทธปัญญาได้นำเสนอแนวทางที่ว่าด้วยความสมดุล คือการสนับสนุนให้เราดำรงอยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบันขณะ ในขณะเดียวกันก็ก้าวเดินไปสู่ความฝันอย่างมีสติ เปรียบเสมือนการมีแผนที่ที่ชัดเจน และเดินตามเส้นทางที่วางไว้ แทนที่จะเพียงแค่จินตนาการถึงจุดหมายปลายทางอันไกลโพ้นเพียงอย่างเดียว ก็ต้องผสมผสานการลงมือปฏิบัติจริงๆ เข้าด้วยกันให้สมดุลด้วย การรักษาสมดุลเช่นนี้ ช่วยให้เราไม่หลงทางในความฝัน แต่ยังคงมีแรงบันดาลใจที่จะก้าวต่อไป เมื่อเรารู้จักใช้จินตนาการเป็นแรงขับเคลื่อน แต่ไม่ปล่อยให้มันเป็นเพียงความเพ้อฝัน พร้อมกับการวางแผนและลงมือทำอย่างเป็นระบบ เราจะพบว่าความฝันที่ดูเหมือนไกลเกินเอื้อมนั้น ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นทุกที หก ละเลยความสัมพันธ์ การละเลยความสัมพันธ์กับผู้อื่นนั้น เปรียบเสมือนการมีสวนที่สวยงาม แต่ไม่เคยใส่ใจรดน้ำพรวนดิน เมื่อเวลาผ่านไป ความงดงามก็ค่อยๆ เหี่ยวเฉาไป ในยุคสมัยที่ชีวิตเต็มไปด้วยความวุ่นวาย และภาระหน้าที่มากมาย เรามักลืมให้ความสำคัญกับการดูแลความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้าง ทั้งที่การมีความสัมพันธ์ที่ดีและมั่นคงนั้น เป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพจิต และคุณภาพชีวิตของเรา พุทธศาสนาจึงได้เตือนสติเราผ่านหลักความไม่เที่ยง ให้ตระหนักว่าเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าจะมีโอกาสได้อยู่ร่วมกับคนที่เรารักไปได้อีกนานเท่าไหร่ คำสอนนี้จึงเป็นเหมือนเสียงกระซิบเตือนใจ ให้เราหันมาให้ความสำคัญกับการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่มีความหมาย ไม่ผัดวันประกันพรุ่งในการแสดงความรักและความห่วงใย การเสริมสร้างความสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่หรือยุ่งยาก แต่สามารถเริ่มจากการกระทำเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน เช่น การตั้งใจฟังเมื่อผู้อื่นพูด โดยไม่วอกแวกไปกับโทรศัพท์มือถือ หรือการอยู่เคียงข้างให้กำลังใจในยามที่เขาต้องการ การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆเหล่านี้ ไม่เพียงช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ แต่ยังช่วยเพิ่มความเข้มแข็งทางจิตใจให้กับตัวเราเองด้วย การบ่มเพาะความสัมพันธ์จึงเป็นเหมือนการลงทุนระยะยาวในความสุข และความมั่นคงทางจิตใจ เมื่อเราให้เวลาและใส่ใจกับการดูแลความสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ เราจะพบว่าชีวิตของเรานั้นมีความหมายและอบอุ่นมากขึ้น ผ่านสายใยแห่งความผูกพันที่เชื่อมโยงเรากับผู้คนรอบข้าง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน เจ็ด ปล่อยให้อารมณ์ควบคุมชีวิต การปล่อยให้อารมณ์เข้ามาครอบงำและควบคุมชีวิตนั้น เปรียบเสมือนการยืนกลางพายุ โดยไม่มีที่กำบัง เราจะถูกซัดไปมาด้วยความรู้สึกที่รุนแรง โดยไม่สามารถควบคุมทิศทางได้ แม้ว่าอารมณ์และความรู้สึกจะเป็นส่วนสำคัญของความเป็นมนุษย์ แต่การถูกครอบงำด้วยอารมณ์มักนำไปสู่การตัดสินใจที่ขาดการไตร่ตรอง และก่อให้เกิดความเครียดที่ไม่จำเป็นในชีวิต พุทธศาสนาได้มอบแนวทางอันล้ำค่าในการจัดการกับพายุอารมณ์ ด้วยการสอนให้เราฝึกสังเกตอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยไม่ถูกพัดพาไปกับมัน เปรียบเสมือนการยืนอยู่บนชายฝั่ง และมองดูคลื่นที่ซัดเข้ามาอย่างสงบ แทนที่จะกระโดดลงไปในทะเลที่ปั่นป่วน การฝึกฝนเช่นนี้ช่วยให้เราเห็นว่าอารมณ์ทั้งหลาย ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เหมือนคลื่นที่มาและจากไป การพัฒนาความตระหนักรู้ทางอารมณ์ เป็นทักษะที่ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเราฝึกสังเกตอารมณ์ของตนเองบ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นรูปแบบและสาเหตุที่ทำให้เกิดอารมณ์ต่างๆ ความเข้าใจนี้ช่วยให้เราสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างรอบคอบและมีสติมากขึ้น แทนที่จะโต้ตอบด้วยความหุนหันพลันแล่น การเรียนรู้ที่จะอยู่กับอารมณ์อย่างมีสติ จึงเป็นศิลปะอันละเอียดอ่อน ที่ไม่ใช่การปฏิเสธหรือกดข่มอารมณ์ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเข้าใจและอยู่ร่วมกับมันอย่างฉลาด เมื่อเราฝึกฝนจนชำนาญ เราจะพบว่าพายุอารมณ์ที่เคยรบกวนจิตใจนั้น กลายเป็นเพียงลมที่พัดผ่านมาและจากไป โดยไม่ทิ้งร่องรอยของความปั่นป่วนไว้ในใจอีกต่อไป แปด ชอบควบคุมทุกอย่าง การพยายามควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนั้น เป็นภาระที่เหนื่อยล้า และเป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริง เปรียบเสมือนการพยายามกำน้ำไว้ในมือ ยิ่งเราออกแรงกำแน่นมากเท่าไหร่ น้ำก็ยิ่งไหลรั่วออกมาจากง่ามนิ้วมากเท่านั้น ความพยายามที่จะควบคุมทุกอย่าง มักนำมาซึ่งความเครียดและความผิดหวัง เพราะมีหลายสิ่งในชีวิตที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา พุทธศาสนาได้นำเสนอทางออกที่อาจดูขัดแย้งกับสามัญสำนึกในตอนแรก นั่นคือการปล่อยวาง แนวคิดนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมแพ้หรือจำนนต่อสถานการณ์ แต่เป็นการยอมรับด้วยปัญญาว่ามีบางสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ พร้อมกับการมุ่งความสนใจและพลังงานไปที่สิ่งที่เราสามารถทำได้จริง การเรียนรู้การปล่อยวางเปรียบได้กับศิลปะของการแล่นเรือใบ ที่แม้เราจะไม่สามารถควบคุมทิศทางและความแรงของลมได้ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะปรับใบเรือให้รับลมอย่างเหมาะสม เพื่อนำพาเรือไปสู่จุดหมายที่ต้องการ เช่นเดียวกับในชีวิต เมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราจะพบว่ามีพลังและความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ในการจัดการกับสิ่งที่อยู่ในความรับผิดชอบของเรา การก้าวข้ามปัญหาการควบคุม จึงเป็นการเดินทางสู่อิสรภาพทางจิตใจ เมื่อเราเลิกต่อสู้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เราจะพบว่าชีวิตมีความสงบและผ่อนคลายมากขึ้น พร้อมกับมีประสิทธิภาพในการจัดการกับสิ่งที่อยู่ในวิสัยที่เราทำได้ นำไปสู่ชีวิตที่มีความสมดุล และมีความสุขอย่างแท้จริง เก้า ติดอยู่กับอดีต การหมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวในอดีตนั้น เปรียบเสมือนการพยายามขับรถไปข้างหน้า ในขณะที่จ้องมองกระจกมองหลังตลอดเวลา ซึ่งไม่เพียงแต่ไร้ประโยชน์เท่านั้น แต่ยังเป็นอันตรายต่อการเดินทางของชีวิตด้วย ไม่ว่าจะเป็นการยึดติดกับความผิดพลาดที่ทำให้เสียใจ หรือการหวนคำนึงถึงความสำเร็จในอดีตจนไม่ก้าวต่อ การจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้วมากเกินไป มักทำให้เราพลาดโอกาส ที่จะใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมีความหมาย และเต็มศักยภาพ พุทธศาสนาจึงได้มอบแนวทางอันล้ำค่าเพื่อขจัดกับดักนี้ คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะ แนวคิดนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องลบทิ้งหรือปฏิเสธประสบการณ์ในอดีต แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะถอดบทเรียนจากมันแล้วปล่อยวาง เปรียบเสมือนการวางกระเป๋าเป้หนักอึ้งที่แบกมานานเกินไป เมื่อเราวางมันลง ความรู้สึกเบาสบายก็แล่นผ่านมาทันที ทำให้เราสามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้คล่องแคล่วและมั่นคงขึ้น การเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝน เริ่มจากการตระหนักรู้เมื่อจิตใจล่องลอยกลับไปในอดีต แล้วค่อยๆดึงความสนใจกลับมาอยู่กับสิ่งที่กำลังทำในขณะนี้ เช่นเดียวกับการฝึกกล้ามเนื้อ ที่ยิ่งเราฝึกบ่อย ความสามารถในการอยู่กับปัจจุบันก็จะแข็งแรงขึ้น การปล่อยวางอดีตจึงเป็นก้าวสำคัญสู่อิสรภาพทางจิตใจ สิบ กังวลแต่ความคิดคนอื่น การให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของผู้อื่นมากเกินไปนั้น เปรียบเสมือนการจองจำตัวเองไว้ในคุกที่เราเป็นผู้สร้างขึ้น เมื่อเราผูกคุณค่าและความภาคภูมิใจในตัวเอง ไว้กับการประเมินและการยอมรับจากผู้อื่น เราจะค่อยๆสูญเสียพลัง และการเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเราไป กลายเป็นการใช้ชีวิตเพื่อตอบสนองความคาดหวังของผู้อื่น แทนที่จะดำเนินไปตามเส้นทางที่เราเชื่อและศรัทธา การปฏิบัติตามหลักอุเบกขา ที่หมายถึงความวางเฉยแบบวางใจเป็นกลาง จึงเป็นทางออกที่จะช่วยให้เราก้าวข้ามกำแพงขวางกั้นความสุขนี้ไปได้ เพราะการรักษาจิตใจให้มั่นคง ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ จนเกินเหตุ ไม่ว่าจะเผชิญกับคำชื่นชม หรือคำวิพากษ์วิจารณ์นั้น เปรียบเสมือนภูเขาที่ตั้งตระหง่านอย่างสง่างาม ไม่หวั่นไหวไปตามสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นแดดจ้า ฝนพรำ หรือพายุกระหน่ำก็ตาม การฝึกฝนอุเบกขาหรือฝึกจิตใจให้มีความนิ่งสงบนั้น จึงเป็นการพัฒนาความเข้มแข็งภายใน ที่ช่วยให้เราพึ่งพาการยอมรับจากภายนอกน้อยลง จะช่วยให้เราค่อยๆสร้างรากฐานของความมั่นคง ภายในจิตใจเป็นของตัวเอง การก้าวออกจากคุกแห่งความคิดเห็น จึงเป็นการเดินทางสู่อิสรภาพที่แท้จริง เมื่อเราเรียนรู้ที่จะให้คุณค่ากับเสียงภายในใจตนเอง และกล้าที่จะดำเนินชีวิตตามความเชื่อและค่านิยมของเรา โดยไม่ต้องคอยแสวงหาการยอมรับจากผู้อื่นตลอดเวลา เราจะพบว่าชีวิตมีความหมายและเติมเต็มมากขึ้น ทั้งหมดนี้คือสิบนิสัยที่ขวางกั้นความสุข และนำความทุกข์มาให้เราโดยใช่เหตุ ที่เมื่อเราตระหนักรู้ทั้งหมดแล้ว แต่ไม่ทำอะไรกับมัน ยังคงปล่อยให้ตัวเองประกอบร่างสร้างนิสัยแบบนี้อยู่ทุกวันต่อไป แน่นอนว่าชีวิตที่เบาโล่งโปร่งสบายก็จะยิ่งไกลออกไป แต่หากตระหนักแล้ว และมีความตั้งใจจะขจัดมันทิ้ง โดยค่อยๆทำทีละนิดอย่างสม่ำเสมอ ก็ขอให้ท่านพบเจอแต่ความสำเร็จดังปรารถนา ในหนทางด้านหน้าต่อไป